ครับสวัสดีครับผม ทุกคนนะครับตอนนี้ นะฮะ ใครที่จะมาชำระเงินค่าไฟของเดือนเมษายนนะครับ ตอนนี้ขอเลื่อนออกไปก่อนนะครับ ท่านใดนะครับที่มีบิลของเดือนเมษาเดือนสี่นะครับนะฮะประเภทที่หนึ่งสามตัว แล้วก็ห้านะครับคือใช้ไฟฟรีนะครับไม่ว่าจะเป็นกี่หน่วยก็ฟรีนะครับ ส่วนผู้ใช้ไฟประเภทหนึ่งหนึ่งสองห้านะครับหนึ่งหนึ่งสองห้านะครับให้มาชำระเงินนะครับหลังวันที่สิบห้าไปแล้วนะครับท่านถึงจะรู้ว่าจะต้องจ่ายยอดเท่าไหร่นะครับมาดูกันนะครับดูกันตรงไหนนะครับ ประเภทนะครับ ประเภทนะครับ เอ่อนี่นะครับดูที่ตรงนี้นะครับประเภทหนึ่งหนึ่งห้าเนี่ยคือใช้ไฟฟรีครับเพียว
พี่แท็กพี่แท็กไปไหน
พิเศษข้างในนี่เนี่ย
อ๋อ
อ่านี่ครับมาดูต่อนะครับใครที่ใช้ไฟอยู่นะครับดูที่ประเภทดูตรงนี้นะครับแล้วก็หนึ่ง สามตัวแล้วก็ห้าคือใช้ไฟฟรีนะครับไม่ว่าจะใช้ไปกี่หน่วยก็ตามนะครับ นะฮะส่วนใครที่ อยู่ประเภทหนึ่งหนึ่งสองห้านะครับให้ชำระเงินได้นะครับหลังวันที่สิบห้าไปแล้วนะครับท่านจะรู้ว่าหลังจากลด สามเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยจะต้องชำระเงินยอดไหนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทั้งสองบินนี้นะครับทั้งสองประเภทนี้นะครับ ประเภทนี้ฟรีนะครับไม่ว่าจะใช้กี่หน่วยก็ตามนะครับนะฮะนะครับไม่ว่าจะเป็นกี่หน่วยก็ตามคือฟรีนะครับดูที่ประเภทคำว่าประเภทนะดูตรงนี้นะไปดูบิลค่าไฟนะครับฟรีนะครับไม่ต้องชำระเงินนะครับในเดือนสี่นะครับหรือเดือนเมษายนนะครับบิลในเดือนสี่นะครับส่วนบิลในเดือนสี่นะครับประเภทผู้ใช้ไฟนะครับประเภทหนึ่งหนึ่งสองห้าเนี้ยนะครับให้ชำระเงินนะครับหลังวันที่สิบห้าไปแล้วนะครับ นะฮะท่านถึงจะรู้ว่าหลังจากมีส่วนลด สามเปอร์เซ็นต์ ตามนโยบายของรัฐบาลเนี่ยนะครับจะต้องจ่ายยอดเงินกี่บาทนะครับ นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคือ วันนี้นะครับใครที่จะ เดินทางไปชำระค่าไฟนะครับไม่ไม่ต้องเดินทางไปนะครับ นะฮะขอให้ทุกท่านนะครับไปชำระหรือติดต่อนะครับ
ลูกค้าถือใบแจ้งหนี้มาดูตรงนี้เลยก็ได้
หลังวันที่สิบห้าไปแล้วนะครับ
มีใบ
จ่ายที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสนะครับทุกที่นะครับไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับการไฟฟ้าช่วยเหลือค่าธรรมเนียมนะยกเว้นค่าธรรมเนียม
เดือนสามลูกค้ายังไม่ได้จ่ายเดือนสามใช่ไหมอันนี้ใบเสร็จ
นะทุกเคาน์เตอร์เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเซเว่นโลตัส
ใบแจ้งหนี้อยู่นี่
หรือ เคาน์เตอร์เซอร์วิสทั่วไปนะครับในห้างนะครับนะฮะไม่ต้องชำระเงินนะครับ
ของลูกค้าเดี๋ยวจะได้ส่วนลดอีกนะคะเดี๋ยวลูกค้ารอจ่ายหลังวันที่สิบห้าเป็นต้นไปเนาะ
จ่ายจุดบริการก็ได้นะคะลูกค้า
ค่ะ เน็ตแบงค์อะไรจ่ายได้ปกตินะคะ
อ่าดู
จุดบริการไม่มีค่าใช้จ่าย
นะฮะดูเลยนะครับใครที่ประเภทนะครับตามที่ผมบอกไปนะครับ
คุณลุงของคุณลุงอันนี้ฟรี
นะฮะอ่าดูนะครับ
อันนี้ฟรีนะคะไม่ต้องจ่ายหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าอย่างนี้ฟรี
อ่าครับผม
ของเดือนเมษานะคะ
เดือนเมษายนนะครับดูที่เดือนด้วยนะครับ
แต่มันจะได้ส่วนลดอีก อันนี้ไม่เห็นเลยอ่ะ อันนี้ไม่เห็นแต่หนูเก็บไว้ก่อนเนาะอันนี้ห้าจะหนึ่ง
นะดูดูที่คำว่าประเภทนะที่ผมบอกไปนะครับคือใช้ไฟฟรีนะครับไม่ว่าจะกี่หน่วยก็ตามนะครับตอนแรกที่ได้รับข่าวสารมาว่า
อันนี้ห้าจะหนึ่งห้าแต่หนูเก็บไว้ก่อนเนาะไว้ฝั่งนี้ก่อนเนาะเดี๋ยววันที่มาจ่ายเนาะให้เช็ค ห้าแอมป์จะเป็นหนึ่งสองห้านะคะ
สิบห้า แอมป์นะครับ ใช้ไฟนะครับไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบหน่วยคือฟรี แต่ตอนเนี้ยประเภทนะครับไม่ได้ขึ้นอยู่ที่มิเตอร์ ห้า แอมป์หรือ สิบห้า แอมป์นะครับ นะให้ดูที่คำว่าประเภทนะครับ ใครที่อยู่ประเภทคำ หนึ่งสามตัวแล้วก็ห้าเนี่ยคือฟรีหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะใช้กี่หน่วยก็ตามนะครับ ส่วนประเภท หนึ่งหนึ่งสองห้า นะครับ ท่านจะได้ส่วนลดลงไปอีกนะครับ จากที่ได้รับในบิลแล้วเนี่ย สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยให้ท่านมาชำระเนี่ยหลังวันที่ สิบห้า เป็นต้นไปนะครับ เดือนพฤษภานะครับ ท่านจะได้ส่วนรับส่วนลดไปอีกนะครับ ตอนนี้คือระบบจะต้องปรับปรุงแล้วก็รอรับนโยบายอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์คำนี้ออกไปนะครับ จะได้ผู้ใช้ไฟคนอื่นจะได้รับทราบไปตามกันนะครับ นะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาชมนะครับ ช่วยกันแชร์ไปนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางมาที่สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคทุกที่นะครับนะตอนนี้ผู้ใช้ไฟเนี่ยก็เริ่มทยอยทยอยกันเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เนื่องจากว่า กลัวเรื่องของการงดจ่ายกระแสไฟฟ้านะครับ เรามีนโยบายไม่ตัดไฟนะครับ ใครที่ยังไม่ได้